ชร กินยา เก่งมาก ทำไมลูก เอ๊ะ กินยากัน หนึ่ง สอง ฮึบ เสียแล้ว โอ้ย คิดว่าเสียแล้ว รอบนี้เม็ดใหญ่ด้วย ขึ้นเรื่อยๆ ล่ะ โอ้ย แพ้ หมอ กูยอมแล้วหมอ ตัวเรียกกินยาก็มานะ แต่กินยากมาก แมวบอกว่า ช่วยป้อนยาให้ลงปากกูสิ หนึ่ง สอง อ้าว กลืน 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 โอ๊ย ทำไมมันยากมันเย็นอย่างนี้ เอาหาน้ำให้ก่อน เออ นั่งรอ เขาให้ใส่ไซริงค์ อันนี้คือแก้วน้ำแมว นั่นแหละ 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 หนูก็กินน้ำ จะได้กลืนน้ำ เออ ยาลงไปยัง เก่งมาก อุ้ย เอ้ย เอาออกมาทำไมเนี่ย อุตส่าห์ป้อนน้ำนะครับผม เพชร มันยิ่งเอาทำแบบนี้ให้มันขมทำไมอ่ะ มันขมปาก ถ้าเพชรกินเข้าไป มันจะไม่ขมเลย หนึ่ง สอง สาม สู้สู้ สู้สู้ เพชรสู้สู้ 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 จะได้หายนะ จะได้หายนะ เก่งมาก เหมือนกลืนแล้วเลยอะ อยากกินน้ำไหม ถ้าฉันให้เธอกินน้ำรอบนี้ เธอจะบ้วนออกมาไหมอะ กินน้ำ เออ no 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 ฉันรู้สึกว่าเธอพยายามขย้อนมัน เอ้ย กินน้ำ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ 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 ไม่ได้จะอาบน้ำให้กินน้ำ ไม่เอาอ่ะ นี่ไง นี่ไง เอายาออกมาอีกแล้ว เนอะ เนอะ หนู หมอ หมอ กูยอมแล้วหมอ เอาออกมาอีกปะเนี่ย อย่าเอาออกมาเลย เอาเข้าไปเถอะ มาช่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งที่สุดเลย แมวของใครเนี่ย เออ หมอ กูยอมแล้วหมอ เธอได้นะ จุ๊บ เออ เหมือนกลืนแล้ว โอ้โห เพชร อมยาได้เป็นนาทีได้ไง มันขมนะ กลืน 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 นิดเดียว นิดเดียว จะเสร็จแล้ว หมอยอมแล้วหมอ กินยัง รอบนี้ถ้ายังไม่กลืน ไม่ให้เอาหน้าลง เฮ้ย ไอ้น้อง ดูมันเอายามาไว้ข้างหน้าละ ยา อุ๊ย มันเขาย่อนยาไว้ที่เปลือกปาก <laughs> ทำไมมันเป็นขนาดนี้ เว้ย จะหมดละ เออเนี่ย ค่อยๆกินไปเหมือนบดยากินเลยอะ เหมือนหนูบดยากินเลยอะ เก่งมากเลยอะ แมวอมยาหนูจะกินให้มันยากกว่าเดิมทำไม ต้องกลืนไหม ถามจริง น้ำช่วยได้จริงไหม กลืนยัง กลืนยัง โอ้ย เบื่อแมว แมวบ้วนยา ขี้ โอ้ย หมอไม่อยากป้อนแล้วนะหมอ แมวดื้ออย่างเงี้ย สนุกเหรอ หนูสนุกเหรอเนี่ย ฮะ เก่ง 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 เก่ง